สวัสดีนะผมเดี๋ยวพาชมรถ JTK นะผม มามา มาเยอะนะผม เดี๋ยว JTK นะผม นี่นะผมรถ JTK ให้ผมเดี๋ยวพาไปชม นี่นะผมรถเป็นรถหกล้อนะผม นี่แหละนะผมรถ JTK มามาเยอะ บุกมาถ่ายเลยนะผม อยู่หลังปั๊มบางจากนะผม นี่นะผมรถ JTK นี่กำลังถอยอยู่นะผม กำลังถอยเข้าไปลงของนะผม รถบ้าน JTK นะครับผมสวยมากนะผมเดิมๆก็ยังสวยเลยนะผม แต่งนิดหน่อย นี่นะผม ไปผมเดี๋ยวพาชมรถ JTK ทุกคันนะผม นี่ เบอร์สิบสี่นะผม นี่เบอร์ศูนย์หกนะผมกำลังถอยเข้าไปลงของนะผม นี่เบอร์สิบห้านะผม นี่นะผมรถ JTK ฝั่งนี้ก็มีอีก สามคันนะผม อันนี้สามหก นี่นะผมสวยมากนะผม เบอร์สิบสิบเอ็ด สิบเจ็ดนะผม